สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ2แกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนายพิชิตไชยมงคลโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าเจอมาเยอะแล้วผ่านมาเยอะที่เราเคลื่อนไหวก็ไม่ได้เรียกร้องเรื่องส่วนตัวก็เมื่อพวกคุณช่วยกันทำลายกระบวนการยุติธรรมนักโทษเด็ดขาดทักษิณชินวัตรคนเดียวที่ไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวกำลังจะพ้นโทษเรามาเรียกร้องความยุติธรรมให้เท่าเทียมข้าราชการที่ช่วยกันก็ต้องถูกดำเนินคดี การยื่นคำร้องที่ไม่ตรงความจริงเราก็จะอุทธรณ์ข้อเท็จจริงไม่มีอะไรมาหยุดการเคลื่อนไหวของเราได้เราต้องเคลื่อนไหวต่อไป และยังโพสต์ข้อความอีกว่าสวนทางสิ่งที่ต้องบังคับคดีมากที่สุดคือนช.ทักษิณชินวัตรต้องอยู่ในเรือนจำการบังคับโทษหย่อนยานให้ผู้ต้องขังคนหนึ่งเป็นการพิเศษจนความยุติธรรมไทยบิดเบี้ยว พอมีคนออกมาทักท้วงกลับถูกบังคับคดีให้เลิกการทักท้วงชุมนุมอย่าทำให้ความยุติธรรมไทยสวนทาง
คือคร่าวๆนี่พี่น้องปรบมือให้ท่านผู้การนครบาลหนึ่งหน่อยนะครับวันนี้เดินทางมา พบ หารือพวกเราโดยตรง นะครับที่หารือแล้วก็ได้ข้อสรุปที่ค่อนข้างดี นะครับเรื่องทิศทางการให้ความร่วมมือทางด้านกฎหมาย ตรงนั้นไหมฮะ ตอนนี้ก็คือว่าก็อย่างที่พวกเราทราบนะครับ อย่างที่เราได้ชี้แจงกันโดยตลอดว่าพวกเรามาเพื่อ ทำให้กระบวนการยุติธรรม คือเรามาเพื่อเซฟกระบวนการยุติธรรมเมื่อ มีคำสั่งของศาลหรือว่ามีข้อกฎหมายอะไรพวกเราก็พร้อมปฏิบัติเพียงแต่ว่าก็ใช้สิทธิ์ในการที่ต้องยื่นอุทธรณ์ตามกระบวนการปรากฏเป็นเช่นไรก็เมื่อกี้หารือกับผู้การเรื่องแนวปฏิบัติด้วย นะครับดังนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นใจก็เลยว่าเรียนเชิญท่านผู้การได้พูดคุยกับพี่น้องเพื่อความสบายใจด้วยนะครับ
ครับเรียน พี่น้องทุกท่านที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับ ผมพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์ศิริปรีดาครับผู้บังคับการตำรวจนครบ บาลหนึ่งนะครับ วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพบปะ พี่น้องทุกท่านนะครับ เมื่อสักครู่เรามีการพูดคุยกันนะครับแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนพี่น้องก็คือ เป็นความยินดีที่ผมได้ยิน ทางแกนนำนะครับมาสื่อสารลักษณะนี้นะครับในเรื่อง กรอบกติกา การปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งที่คนไทยควรยึดถือยึดมั่นนะครับเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยนะครับ ในเมื่อ เรามาใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะครับกฎหมายกรอบกติกาว่าอย่างไรก็ดำเนินการตามนั้น แล้วเจ้าพนักงานทุกคน นะครับก็จะไม่ใช้สิทธิ์เกินส่วนที่จะมารบกวน การชุมนุมของพวกท่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ได้พูดคุยกันอย่างสันติแล้วก็ได้รับทราบแนวทางการต่อสู้ทางกฎหมาย ทาง ชุมนุมและการดำเนินการใดๆด้วยสันติวิธีนะครับผมในฐานะตัวแทนภาครัฐ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อยู่ณที่แห่งนี้และที่ พอยามเย็นก็มาชุมนุมสมทบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเราขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เคารพกฎหมายแล้วก็ รับทราบแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆแล้วก็ต่อสู้ตามกระบวนการที่ เอื้อให้ท่านดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอยืนยันว่าเจ้าพนักงานของรัฐทุกคนที่อยู่หน้างานครับเดี๋ยวกลับไปเนี่ย ผมก็ต้อง ไปชี้แจงในเรื่องกรอบกติกาการปฏิบัติตัวของเจ้าหน้าที่ต่างๆว่า ดำเนินการได้แค่ไหนเพียงไรนะครับแล้วอยู่ในขอบเขตอย่างไรนะครับขอให้พี่น้องทุกท่านสบายใจนะครับขอขอบคุณครับ
ครับก็ เป็นคำชี้แจงของท่านผู้การนะครับที่ เดี๋ยวท่านผู้การเมื่อกี้หารือก็ต้องไป ทำความใจกับผู้กำกับสน.นางเลิ้งอีกท่านหนึ่งนะครับเพราะว่าผู้กำกับสน.นางเลิ้งนี่ถือว่าเป็น ผู้กำกับในพื้นที่เจ้าของพื้นที่ในการที่จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของศาลนะครับท่านผู้การก็ดูแลภาพรวมหลายสน.ดังนั้นเนี่ยก็คงต้องชี้แจงกันต่อไปเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ชี้แจงไปแล้วว่าเราก็จะใช้สิทธิ์ในการขอยื่นอุทธรณ์ข้อเท็จจริงเข้าไปเพิ่มในระหว่างนี้ก็จะขอ คุ้มครองชั่วคราวไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติที่ไม่เกินส่วนอย่างที่ท่านผู้การบอกว่าไม่เกินส่วนในที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอคำสั่งของ การยื่นอุทธรณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ สบายใจไปก่อนใช่ไหม นะครับขอบคุณท่านผู้การนะครับที่เข้ามาพบพี่น้องพวกเรา
ค่ะขอบคุณนะคะอันนี้ก็เป็น ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจ
เข้าใจว่าเป็นนั่นว่าก็อยาก
แล้วก็เราก็มานำข้อเท็จจริงนะคะเพราะว่ามีการกล่าวอ้างว่าเรา ทางผู้ชุมนุมเนี่ยในเรื่องของการที่ เราก็จะต้องได้มีการชี้แจงนะคะเป็นข้อความไปนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ห่วงใยทุกอย่าง
ต้อง เอ็นบอกว่าถ้าผมกลับไปปรับทัศนคติเลย
ขั้นตอนนะคะที่
ผมกลับไปรองแล้ว
การใช้สิทธิใช้เสียงของประชาชนนะคะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 60นะคะก็ตรงนี้นะคะก็ เป็นอะไรที่พี่น้องเราก็สบายใจนะคะจากการที่เดี๋ยวเราก็จะต้องทำเรื่องอุทธรณ์ไปนะคะ ตามไปส่งสักนิดนึงนะคะว่า ต่างคนต่างที่จะมาทำหน้าที่ซึ่งกันและกันนะคะ
รอเลย
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก่อนหน้านี้ สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ2ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกออกเอกสารข่าวกรณีวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้กำกับการสน.นางเลิ้งได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งยกเลิกการชุมนุมในคดีของกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ร่วมกับกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปส.ที่จัดการชุมนุมค้างคืนที่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ถนนพิษณุโลกแขวงสวนจิตรลดาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครกับขอให้ศาลมีคำสั่งให้กลุ่มผู้ชุมนุมรื้อถอนเต็นท์ที่ปิดทับช่องจราจรและป้ายรถโดยสารประจำทางมีคำสั่งให้กลุ่มผู้ชุมนุมเปิดช่องการจราจรบนถนนพิษณุโลกเพิ่มขึ้น1ช่องทางจากที่ปิด2ช่องทางให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมหยุดกิจกรรมชุมนุมในวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 โดยพิเคราะห์พยานหลักฐานของผู้ร้องแล้วมีคำสั่ง ว่าเห็นว่าการที่กลุ่มผู้ชุมนุมผู้ถูกร้องทำการชุมนุมโดยกางเต็นท์และปลูกต้นไม้บนฟุตบาทและผิวจราจร2ช่องทางตลอดแนวบนถนนพิษณุโลกตั้งแต่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครถึงแยกพาณิชยการพระนครทำให้เหลือช่องจราจร2ช่องทางตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ต่อเนื่องถึงปัจจุบันเป็นเวลานานกว่า 5 เดือนเป็นเหตุให้อาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาได้รับความเดือดร้อนในการเข้าออกมหาวิทยาลัยกลุ่มผู้ชุมนุมยังปราศัยเสียงดังรบกวนการเรียนการสอนตั้งเต็นท์ปิดบังป้ายรถประจำทาง ที่ผ่านมากว่า 10 ปีมีกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่มทางมหาวิทยาลัยไม่มีปัญหาแต่ครั้งนี้นักศึกษาต้องขึ้นรถประจำทางกลางถนนไม่ปลอดภัยมหาวิทยาลัยพยายามนัดเจรจาแต่กลุ่มผู้ชุมนุมหลีกเลี่ยงไม่มาพบ กลุ่มผู้ชุมนุมมีรถสุขาเคลื่อนที่2คันส่งกลิ่นเหม็นเข้ามาภายในบริเวณมหาวิทยาลัยต่อมามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจึงมีหนังสือถึงผู้ร้องขอให้แก้ปัญหาจากการปักหลักชุมนุมตามหนังสือฉบับลงวันที่ 27 มิถุนายน 2567 บุคลากรนักศึกษาให้ข้อมูลผลกระทบจากการไม่มีป้ายรถประจำทางไม่มีที่หลบแดดหลบฝน และนักศึกษา 701 คนรวมตัวกันลงลายมือชื่อ เป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเช่นนี้ถือได้ว่าเป็นการชุมนุมสาธารณะที่เป็นการขัดขวางเกินสมควรต่อประชาชนและนักศึกษาที่จะใช้ถนนสาธารณะ ก่อให้เกิดความไม่สะดวกแก่ประชาชนและนักศึกษาที่จะใช้ที่สาธารณะได้รับความเดือดร้อนเกินที่พึงคาดหมายว่าเป็นไปตามเหตุอันควรตามพรบการชุมนุมสาธารณะ ผู้ร้องในฐานะเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะแจ้งประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมผู้ถูกร้องแก้ไขรวมถึง4ครั้งแต่เพิกเฉยผู้ร้องชอบที่จะยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งเลิกการชุมนุมได้ตามพรบการชุมนุมสาธารณะมาตรา 21 วรรค 2 ตามพฤติการที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้ชุมนุมบนฟุตบาทและถนนสาธารณะมานานกว่า 5 เดือนนับว่าผู้ชุมนุมได้ใช้เสรีภาพแสดงออกทางความคิดเห็นของตนอย่างเพียงพอแล้วเมื่อการชุมนุมได้ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอนและความปลอดภัยในการเดินทางของนักศึกษาการชุมนุมนานไปกว่านี้ถือเป็นการเอาแต่ใช้สิทธิของกลุ่มตนเกินสมควรไปมากโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนคนอื่นจึงเห็นควรมีคำสั่งให้กลุ่มผู้ชุมนุมตามคำร้องเลิกการชุมนุมสาธารณะตามพรบการชุมนุมสาธารณะ จึงมีคำสั่งให้กลุ่มผู้ชุมนุมตามคำร้องเลิกการชุมนุมสาธารณะภายใน7วันนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งเป็นต้นไป